สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง ผู้ชมที่รักที่น่ารักทุกท่าน อ่า แม่ก็ขอพูดอีสานนะคะเนาะ อ่าก็เก็บบรรยากาศมาฝากในช่วง อ่าตอนนี้นะคะ ขณะที่อัดคลิปวิดีโอนี่ก็เป็นช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้านี้เป็ดก็จะออกมาหากินนะคะ เป็ดที่อยู่ด้านนอกนะคะ อยู่นอกนอกหมายถึงนอกอ่านอกรั้วของขอบสระนะ จะมีเป็ดทั้งด้านในที่อยู่ในขอบสระและมีรั้วกั้นนะคะ แล้วก็มีเป็ดอยู่ด้านนอก ที่ไม่ได้กั้นนะคะ นี่ ก็คืออยู่ในบริเวณบ้านค่ะ เป็ดที่อยู่บริเวณบ้านก็จะออกมาหากินเนาะ อาขออนุญาตเว้าอีสานแล้วเนาะคือเว้าไทย อ่า เป็ดก็จะออกมาหากินแบบนี้จ้า ก็จะมากินแมงนะคะ ที่ซ่อนแอบซ่อนอยู่ใต้ดินนะคะ เขาก็จะใช้ปากของเขานะคะไซไซนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะ นี่กำลังโตค่ะกำลังเป็นนุ่มนะคะสี่เดือนนะคะนี่ อาซูมให้ดู เพราะว่าถ้าไปใกล้เขาจะวิ่งหนีนะคะ นี่ค่ะ ก็ปีกก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าอาจจะขาดแคลเซียมหรือเปล่าแม่แอลกับบ่ฮู้ได้นะคะ อาจจะเพราะว่าแม่แอลไม่ได้ให้หัวอาหารนะคะพี่น้อง หมายถึงหัวอาหารเป็ด หัวอาหารไก่อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ให้มันก็เลยอาจจะขาด แต่ว่าตัวอื่นก็บ่เป็นเนี่ยค่ะ มีส่วนหน่อยที่เป็นที่ปีกเป็นแบบนี้นะคะ อ่าท่านไหนที่ฮู้ก็คอมเมนต์บอกแม่แอลในเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เลี้ยงไปแบบบ้านๆพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ได้ท่านได้จำยะจำนายอันใดเด้อจ้า เพราะท่านได้มีตัวผู้ก็บ่มีมีแต่ประจำฟาร์มเท่านั้นค่ะบ่มีได้ขายบ่ได้หยังนะคะ ตัวเมียก็มีแต่แม่ไข่เด้อจ้าก็บ่บ่ได้ขายจั่งซี้นะจ้ะเนาะอันนี้ก็เอามาอัปเดตนะคะ มาอัปเดตให้ได้ชมกันเนาะแม่แอลก็บ่ได้นานนานนานแล้วบ่ได้อ่าโพสต์คลิปวิดีโอเนาะค่ะเนาะก็ยากนั่นยากนี่นะพี่น้องแล้วก็ไปนั่นไปนี่เนาะมันก็เลยเดี๋ยวแต่หาเวลามาอัปเดตเรื่อยๆเด้อจ้ากดติดตามไว้เด้อจ้าเด้อมีหยังก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้า บอกกันได้ค่ะ คอมเมนต์บอกกันได้ อันใดที่แม่แอลไม่ได้ไปตอบก็ขออภัยด้วยจ้า แม่แอลก็ขออภัยนะคะเนาะ ภารกิจบางทีมันก็ เนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แต่ว่า ถ้าจะตัวจำหน่ายตอนนี้ก็ยังบ่มีจ้า ขอบคุณที่ทุกท่านให้ความสนใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ